ค่ะขณะนี้นี่ทางอำเภอเมืองพะเยานะคะ ซึ่ง ได้รับมอบภารกิจในเรื่องของการยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจน ก็คือครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐ.ในปี 2553 จำนวนรวมทั้งสิ้น 61 ครัวเรือนนะคะ ในการจัดสรร ว่าตำบลไหนกี่ครัวเรือนนั้น เราก็ดูตามให้เกิดการกระจายตามเปอร์เซ็นต์ของจำนวนครัวเรือนที่เราได้มีการสำรวจว่าตกเกณฑ์ โดยภารกิจที่จะให้ทำ ที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนมากก็คือผู้นำอช.ค่ะ ที่จะต้องลงทำคู่กับพัฒนากรนะคะ ในการมาเยี่ยมเยียน ซึ่งในกระบวนการของการลงมาถึงครัวเรือนนั้น พัฒนากรทุกคนจะต้องลงมา ให้คำแนะนำแล้วก็ติดตามการดำเนินการ ซึ่งทางทีมก็พร้อมค่ะที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ทุกทีมทุกคนก็ได้มีการปฏิบัติเช่นนี้มาเหมือนกันทุกครอบครัวนะคะ
ค่ะในการคัดเลือกครัวเรือนของ ครัวเรือนเป้าหมายในการที่ว่าติดตามของในการครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐปี 2553 นะคะ ในตรงนี้เราจะมาการคัดเลือกเราจะคัดเลือกจากครัวเรือนตกเกณฑ์ในของแต่ละตำบล ซึ่งว่าจะมีตำบลไหนที่ตกมาก เราก็จะใช้เกณฑ์แล้วเราก็จะเข้ามาเยี่ยมครัวเรือนเป้าหมายในการแนะนำและแนะนำการทำแผนชีวิต ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน เราจะมีผู้นำอชเข้ามาร่วมด้วยค่ะ
สำหรับตำบลท่าวังทองนะคะ ปีนี้ได้รับการ คัดเลือกครัวเรือนเป้าหมายทั้งหมด 14 ครัวเรือนนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีคุณยายนะคะ ซึ่งมาได้มาพบปะในวันนี้ด้วยนะคะ ก็คือนางสุขสุขตัวค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 81 หมู่ที่ 1 นะคะ เราได้รับก่อนที่จะมาคุณยายจะได้เข้าร่วมโครงการตรงนี้นะคะ ก็ผ่านการ คัดเลือกจากพ่อหลวงบ้านและผ่านเวทีประชาคมของหมู่บ้านมาก่อนนะคะ ว่าเป็นครัวเรือน ที่มีความยากจนจริงนะคะ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือค่ะ คุณยายก็ ต้องการที่จะทำอาชีพเสริมนะคะ ก็คือเลี้ยงไก่พื้นเมืองค่ะ
ค่ะสำหรับตำบลที่ไม่มีผู้นำอชนะคะเราก็จะใช้ให้กับ พัฒนากรประจำตำบลนะคะเป็นผู้ที่มาติดตามเยี่ยมเยียนนะคะแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนนะคะสำหรับตำบลที่ผู้นำอชมีผู้นำอชนะคะสำหรับอำเภอเมืองเราก็มีอยู่9คนนะคะที่เป็นเป้านะคะผู้นำอชจะได้มีการประชุมกันแล้วก็จะคัดเลือกครัวเรือนนะคะครัวเรือนเป้าหมายนะคะแล้วก็ไปติดตามแล้วก็จะมีการไปเยี่ยมเยียนแล้วก็มีบันทึกการติดตามบันทึกร่วมกับผู้นำกับครัวเรือนด้วยกับผู้นำอชด้วยแล้วก็จะมีพัฒนากรไปร่วมด้วยนะคะเป็นผู้สนับสนุนติดตามช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะในส่วนของตำบลที่มี อาสาพัฒนาชุมชนหรือว่าผู้นำอชนะคะแต่ว่าครัวเรือนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์จปฐที่จะมาดำเนินการในการแก้จนตรงนี้นะคะไม่มีผู้นำอชก็จะดำเนินการในส่วนของการเข้าไปแนะนำในครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ตามข้อต่างๆนะคะว่าควรจะดำเนินการในเรื่องใดที่จะทำให้สามารถผ่านเกณฑ์จปฐได้เพราะว่าถ้าครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐในตรงจุดนี้บางครั้งเป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ที่ไม่ เกี่ยวกับรายได้อาจจะเป็นในเรื่องของการบริโภคหรือว่าการเป็นอยู่ต่างๆนะคะก็เลยว่าให้ตัวนี้เข้าไปช่วยดูแลในส่วนตรงนี้ค่ะโดยร่วมกันสนับสนุนพร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนหรือว่าพัฒนากรผู้ประสานงานประจำตำบลนะคะ
ครัวเรือนยากจนนะครับ เรามีได้งบสนับสนุนในการจัดงบประมาณให้นะครับ ในการส่งเสริมด้านอาชีพเพื่อให้เขาอยู่รอดและก็ยกฐานะความเป็นอยู่ให้เกิน 23,000 บาทนะครับ หลังจากที่ได้ วัสดุที่ได้จัดสรรมาให้แล้วนะครับ เป็นส่วนมากเลี้ยงเป็ดบ้างเลี้ยงไก่บ้างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะได้เชิญภาคีพัฒนานะครับ มีทั้งปศุสัตว์ประมงนะครับ และก็ สาธารณสุขนะครับ เพราะว่าบางท่านนะครับ ไม่ได้ตกเกณฑ์เฉพาะข้อรายได้อย่างเดียวนะครับ มีตกเกณฑ์ด้านสูบบุหรี่บ้างนะครับ และด้านอาชีพบ้าง อันนี้เราพยายามจะ เชิญภาคีพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลและองค์การส่วนตำบลนะครับ มาร่วมกันพัฒนานะครับ คุณภาพชีวิตของคนในครัวเรือนของเราที่เป้าหมายของเราให้มีความอยู่ดีเป็นสุขแบบยั่งยืนครับ